สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมา รีวิวนะครับผมรีวิวแล้วก็ติดตั้งเจ้า อุปกรณ์ชาร์จมือถือนะครับผมติดกับมอเตอร์ไซค์นะครับผมติดแฮนด์มอเตอร์ไซค์นะครับผม อุปกรณ์ที่มา มีมาในกล่องนะครับผมก็จะมีตัวชาร์จนะครับผมตัวนี้ก็จะมี ฝาปิดกันน้ำนะครับผมรุ่นนี้สามารถ กันน้ำได้นะครับผมมีสวิตช์ปิดเปิดด้านหลังนะครับผมแล้วก็มีตัวที่ใช้ ล็อกกับ แฮนด์นะครับผมอันนี้ล็อกกับพวกที่เป็นบาร์นะครับผมบาร์ที่อยู่ ติดหน้ารถมอเตอร์ไซค์นะครับผม แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเป็นเหล็กนะครับผมเป็นเหล็กที่ ติด ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ติดกับ กระจกนะครับผมตัวนี้ติดกับกระจกได้นะครับนี่ครับ ตัวนี้จะมีฟิวส์มาให้ด้วยนะครับผมมีฟิวส์ให้ สองตัวนะครับผมแล้วก็น็อตยึดนะครับผม เดี๋ยวมาทำการติดตั้งกันเลยนะครับผมอันนี้ผมก็จะใส่ น็อตนะครับผมน็อตยึดนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมขันน็อต เข้ากับตัวยึด กระจกนะครับผมเดี๋ยวเราไป เอาไปติดตั้งกับ ขากระจก รถมอเตอร์ไซค์กันนะครับผม อันนี้ ที่เขาให้มานะครับผม มันก็จะเป็นแจ็คนะครับผมน่าจะเสียบอยู่ ข้างในนะครับผมเดี๋ยวเรา ตัดออกนะครับผมเพราะว่าไม่ได้ใช้นะครับ เอาเก็บไว้นะครับแล้วก็ ทำการปอกสายไฟนะครับผมด้วย ครีมปอกสายไฟนะครับ จากนั้น ก็เอาสายที่เราเตรียมไว้นะครับผม เอามา ต่อนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากไอ้สายที่มากับตัวมันเนี่ยมันค่อนข้างสั้นนะครับผม ที่ใช้อยู่แต่ก่อนจะเป็นรุ่นรุ่นนี้นะครับผมรุ่นนี้มันมันจะไม่มีอ่า หน้าจอ แอล ซี ดี บอกอ่าตัวเลขดิจิตอลนะครับ มันพังค่อนข้างง่ายนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราปอกสายไฟนะครับ พอเราปอกสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ใส่ไอ้ท่อหดลงไปนะครับผม แล้วก็นำไปต่อนะครับ ก็โหลดด้วยไฟแช็กนะครับ เพื่อให้ท่อหดมันหด รัดสายไฟนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับผม ก็ ตรงนี้ผมเจาะรูไว้แล้วนะครับผมเจาะรูอ่ายูบล็อกไว้แล้วนะครับ ก็สอดเข้ามานะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับการติดตั้งเจ้าตัวชาร์จมือถือ ที่ติดกับมอเตอร์ไซค์นะครับผม ครับ มีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านหลังนะครับผม เวลาฝนตกก็ปิดไว้นะครับผมปิดรูด้านหน้าไว้นะครับผม สวิตช์ ด้านหลังนะครับผม อ่าก็จะ กันน้ำอยู่นะครับผม กันน้ำได้นะครับผมรุ่นนี้ ใช้ดีครับผมใช้ดีผม ซื้อมาใช้ตัวที่สองแล้วนะครับผมก็เลยอยากจะรีวิวแล้วก็ แนะนำ เพื่อนๆนะครับผมให้ ซื้อมาใช้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ